เอาเลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม Amerald ใน Outlast สองนะครับผม มาต่อกันเลย หลังจาก part ที่แล้วเนี่ย ผมขึ้นบินตกนะครับผม แล้วก็มาเจอโบสถ์โอเค มาเฮ้บ มา เปิด โอเค ช้าๆ เฮ้ย แบตเต็มด้วย รู้สึกเหมือนพระแรกเหมือนกันนะ คือเวลาออกเกมเข้าใหม่อ่ะ มันมันจะเติมแบตให้ โอเค ไปต่อ เอ่อ ทางไหน อย่านะอย่านะ อย่า โอเค ช้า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 ๆครับ ช้าช้าๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ อันนี้ โอเค ช้าช้าๆครับ เฮ้ย เอาทุกอย่างมานี่ เอาชีวิตมานี่ เอาเด็กมานี่ ว้าว ว้าวนั่นนายนั่นนายหรือเปล่า
I'm ready for
ฉันพร้อมแล้วที่จะ
Take me down and give me the sweet.
ตาย ใครชื่อวาวฮะ
I'm ready for
เราชื่อ Blake โอ้โห ตายเยอะเลย
all my anger.
เอ่อ ข้างนอก ข้างนอกไม่มีอะไรนะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ไอ้นี่ไง โอเค เอกสาร แป๊บหนึ่ง เฮ้บ เฮ้ย กด Q กับ E เพื่อ เลี้ยวตัว อันนี้รู้ อันนี้รู้ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เอ่อวาว secret เพาหลังจากที่เธอได้ยิน หลวงพ่อป้าป้าน็อตแล้ว ฉันกำลังถาม นายอยู่ว่าเขาเป็นยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องราวของเขา ที่ซึ่งฉันหวังว่า ความกลัวของฉันแล้วก็มันไม่สมควรจะเป็นแบบนี้ เจ้านายก็ อยู่พร้อมกับดีคอนของเขาวาว เขามาหาฉันก่อนที่ดวงอาทิตย์จะขึ้นเมื่อเช้านี้ แล้วก็ให้เขาเสนอว่าที่มันไม่น่าเต็มไปเลย วาวได้ทำตัวเหมือนใครบางคนที่พยายามจะมีอะไรบางอย่าง แล้วก็ มีความสัมพันธ์ทางเพศ แต่ว่าความรู้ของฉันแล้ว วาวแล้วก็ ตัวละครของเขาเองก็กลัว แล้วก็ฉันก็ได้กลัวแบบแย่มากๆ แล้วก็ฉันก็ไม่อยากจะ ยอมรับกับสถานการณ์นี้เท่าไหร่ วาวน่าจะไม่รู้ ว่าควรจะอธิบายยังไง แล้วก็บอกฉันมาว่า มันมีสถานที่ในหัวใจของเรา ซึ่งพระพานน็อตไม่สามารถมาได้ แล้วก็ตามความจริงแล้ว ได้บอกวาวว่าเหมือนเขาจะสนใจในที่อื่นมากกว่าร่างกายของฉันสถามวาวเพื่อที่จะกลับไป ตอนเย็นนี้หลังจากที่ฉันมีโอกาสที่จะคิดอีกแล้ว แต่ว่ามันเหมือน ป้าป้าน็อตก็น่าจะส่งคนมาเพื่อมาตามหา พยายามความลับ อะไรก็ตามที่ฉันสงสัยอยู่ แล้วก็เป็นการทรยศ แล้วก็ถูกตัด โดย การเจ็บปวด ฉันหวังว่าป้าป้าสามารถช่วยเราได้ เหมือนฉันทำ รุท เอ่อ วาวนี้คือ เหมือนมันมีหลายคนเลย อันนี้มีอะไรเนี่ย เอ็ม ที ไม่ได้เก็บมา อันนี้ผมไม่รู้ว่าวาเป็นใครนะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องไปกันต่อแหละ ช้าๆครับช้าๆ โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
I'm heartless.
เฮ้ยอย่านะเว้ยอย่านะ
Offended the prophet.
อย่านะอย่านะ อย่า โอ้ยเฮ้ยอย่า เอากุญแจ สุดยอดเลย แล้วจะหาที่ไหนเนี่ย เฮ้ย โอ้ยกุญแจ กุญแจอยู่ไหน นี่ไงเรืองแสง ลองเอาตัวเขาออกดิทำให้เธอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำความจริงให้ผิดพลาดเฮ้ย เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย เว้ยอะไรเนี่ย หลอดครับผมไม่รู้ต้องทำยังไง มีทางเดียวที่ผมจะรู้ก็คือ เฮ้ยทำอะไร ทำอะไรหลิน เด็กของเธอเด็กของเธอเป็นพวกมัน เฮ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆ โอ้โห มีศัตรูกำลังอยู่ในท้องของเธอ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ย เว้ยละ ซ่อนได้ แป๊บนึง โอเค เอกสารเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อนไปก่อน ค่อยอ่านแล้วค่อยอ่านเดี๋ยวค่อยอ่าน เอามือไป เอกสารเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยอ่าน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หลิน หยุดเธอซะ เว้ย เว้ย เฮ้ยโอเค หลินหลินหลิน
Oh God, Blake.
พระเจ้าเบคโอเคเปล่าไม่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยไม่รู้เวรละ
No. No. We have to run.
เราต้องวิ่งแล้วนั่นไงนั่นไง เฮ้ยหลินหลินหลินรอก่อนรอก่อนรอก่อน ครับ ไหว โอเค ไป
Lynn,
หลิน
where are we going?
จะไปไหนกันเนี่ย
Away from here.
ออกจากที่นี่
Anywhere but here.
ที่ไหนก็ได้นอกจากที่นี่โอเค ขอจูงมือ โหอย่างมืด เออ ดินจะไปไหนเนี่ย โอ้พระเจ้าโอ้ยโอ้ย
What is it?
ท้องฉัน อะไร
It hurts.
มันเจ็บ มี บางอย่างผิดพลาด
Fuck.
บ้าเอ้ย ท้องทำไมเหรอ โอ้ย โอ้โหบรรยากาศน่ากลัวมากเลย โอเค
I have to stop.
ฉันต้องหยุดฉันฉันฉันโอ้โอ้ยบ้าเอ้ย
I just...
ลิน
Christ, Lynn!
ลิน เกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ยฉันคิดว่านายตายแล้ว
What's happening here?
When you fell,
ตอนที่นายตกลงมาฉันคิดว่าพวกเราจะตาย
It's okay.
โอเคมันโอเคผมอยู่นี่
We're gonna get out.
เราจะออกจากที่นี่โอเคนะ พวกเขาทำอะไรกับนาย
I can't talk about it.
ฉันฉันฉันบอกไม่ได้ เน้น เด็กๆฉันมีข่าวนะแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยดีเมื่อเย็นนี้นะจ๊ะทนายปี
They're coming!
พวกมันมาแล้วแล้วก็ที่เรื่อง การทรมานศรัทธาของเราได้ถูกพิสูจน์แล้ว ผู้หญิงที่มาที่วัดวันนี้ เอาคนที่มาจากข้างนอกด้วยแล้วก็มีสิ่งที่พวกเรากำลังรอมาทั่วทั้งชีวิต เธอมีเด็กในท้องของเธอ เฮ้ยหลิน
I don't know.
ฉันได้พิสูจน์แล้วฉันไม่รู้
He's insane.
เขาบ้าไปแล้ว
They're all fucking insane.
พวกมันบ้าไปหมด เฮ้ยเฮ้ยหลินท้องเห รอ
I just want to get out of here.
เบฉันอยากออกจากที่นี่ ท้องเหรอเนี่ย เกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ยฮะ
I can't.
ฉันฉันไม่รู้
Not now.
เอาหลินท้อง
Let's just get away from this place.
หาพวกมันเถอะ ฆ่ามัน กระเซาะเลือดพวกมัน เอาเด็กทารกออกจากท้องของเธอ แล้วก็กระทืบมันให้เละ โอ้พระเจ้า
Stay back!
เอากลับไป เดี๋ยวเดี๋ยวมีมารยาทหน่อย
Swear to fucking Christ, the first person who touches me loses their eyes!
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดินใจเย็นก่อน
God, no!
พระเจ้าต้องการเด็กเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววะอุ้ยฮุบเลย ไอ้ไอ้เลน
The child.
ป้าไอ้ ออกไปออกไปหน้าไอ้ เด้เลนเลนไม่ไม่ออกไปออกไป ออกไปไอ้พวกสวะออกไปจากตัวฉันนะ นายออกจากตัวเธอ ปล่อยเธอไปแมวเลน เว้ย เว้ย ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้ แม่เจ้าโว้ยโอ้ย โอ้ยพวกในประเทศโอ้ย บ้าเอ้ย เฮ้ย โอ้ อะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้
I've watched
ฉันดูพ่อของฉัน
your God
ที่จะ ดูให้พระเจ้าถึงตาย บีบลูกตาเลย เฮ้ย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 
Hush.
เฮ้ยเงียบไว้ดินยาใจเย็นใจเย็น รอกันด้วย
There you
ป่าไอ้ พระเจ้า โอ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย
Take her home.
เฮ้ย
I want to share my love
พาเธอกลับบ้านฉันจะให้
with Father.
แชร์ความรักให้พ่อของฉันบ้าเอ้ย เอ้ย โอ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย ใครเนี่ย
God doesn't love you.
พระเจ้าไม่ชอบนายใช่ไหม
Not like I do.
ไม่เหมือนฉันหรอกเฮ้ยเฮ้ยอือหือ เหมือนเหมือน whistleblower เลย โอ้โห
Mm.
อันนี้กลิ่นเต็มหน้าเลยโอ้โห
Yes, my love.
ใช่ไหมที่รัก
Ah.
อ่า
We have mother.
พวกเรามีแม่แล้ว เว้ย
I think I'll see you again.
ฉันจะพบเธออีกครั้งหนึ่งนะ อะไรของมันเนี่ย โอ้ย ไอ้นี่วาวหรือเปล่าเนี่ยที่เอกสารพูดถึงโอ้ย อืม เฮ้ย อันนี้ใช่วาวหรือเปล่าเนี่ยที่ในเอกสารพูดถึงอะ เฮ้ยมองไม่เห็นแว่น
Oh shit!
โอ้เวนเอ้ย
Lynn!
เลน
Oh God.
เลน ดีนะแว่นไม่แตก
Lynn!
โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้
Jesus.
โอ้พระเจ้า
Jesus God.
โอ้โห
Fuck were they?
พวกมันอยู่ไหนกัน
Called them heretics.
เดี๋ยวบาพลนอกรีด
They called Lynn
พวกเขาหลินว่าแม่
mother. It's not just a cult.
ไม่ใช่พวกลัทธิแล้วเนี่ย
It's two sides.
มีสองข้าง
Christians and
คริสเตียนและ
something else.
แล้วก็อะไรบางอย่าง โอ้โหโดนลักพา ตัว
How the fuck do I get out of here?
ฉันจะออกจากนี้ได้ยังไง บทสวด เว้ย บทสวดอีกแล้ว บทสวดอีกแล้ว เออ เฮ้ยอันนี้มันอันเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง คนละอันกัน คนละอันคนละอันคนละอันมา บทที่สิบเอ็ด เจ็ด ตอนนี้ก็ได้มีการบุกรุกที่เฮลคัน เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้การบุกรุกของเฮลคันได้ใกล้เข้ามาแล้วได้ใกล้เข้ามาถึงพวกเราแล้ว เออได้มากันหลายคนแล้วก็อากาศก็เต็มไปด้วยบทสวดของหลวงพ่อ แล้วก็พระเจ้าแล้วก็ตอนกลางคืน อากาศตอนกลางคืนการร้องเพลงที่ เหนียวแน่นเต็มไปด้วย ใบมีด อันที่แปดซาตาน แม้แต่คนที่ติดกับในนรกหรือไม่ก็หัวใจของวาว ข้างนอกและซาตาน อะไรเนี่ยไซแทนบาว ศัตรูเต็มไปด้วย ความกลัวที่อยู่ในคุกของเขา ไปถึงได้ในหัวใจของซูลิวาน แล้วก็ การเชื่อใจผู้ซึ่งเรียกวาวแล้วก็พรรคพวกของเธอในเสื้อผ้า เอ่อจิตใจของวาวได้เต็มไปด้วย การเกลียดชังของพระเจ้า เดี๋ยวโอ้ยลิ้นพันหมดแล้ว การเกลียดชังของพระเจ้าแล้วก็เอซิเคียว แล้วก็เต็มแล้วก็ติดต่อกับศัตรู เอ่อบาวได้ทรยศเทมเพิลเกตและพระเจ้าหรือแม้แต่ซูลิวานนอตผู้ซึ่ง นำพาการปฏิวัติ แล้วก็พระเจ้าบอกว่าให้วาวแล้วก็ คนที่เป็นนอกรีตได้ตายอย่างทรมาน ด้วยการเจ็บแบบร้อยปี แล้วก็เป็นเวลาเจ็ดวัน อ๋อรู้แล้วไอ้นั่นชื่อวาวแน่เลยผู้หญิงอ่ะ เพราะว่ามันมันเป็นพวกนอกรีตไงเห็นเบคมันบอกว่า heretic heretic มันเป็นมันแปลว่าพวกนอกรีตไงเนี่ยอันเนี้ยคำนั้นน่ะที่เมาชี้อยู่ อ๋อ โอเค คือที่จริงอ่ะผมแปลอังกฤษไม่ค่อยเก่งนะคือแปลได้บางคำแต่ว่าถ้าเกิดยากมากอ่ะผมแปลไม่ไหวอันเนี้ยพูดจริงเลย ก็อันนี้ขออภัยแล้วกันนะครับ ยังมืด เฮ้ยน้ำมัน นี่นายโอ้โหมีแบตเตอรี่ขายด้วย โอ้โห ไม่น่าไว้ใจเลย ไปต่อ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  ไปช้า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  ช้าช้านะครับ โหเราเราเรา เราสามารถซ่อนในน้ำได้โอเค เฮ้ยโห อืมในน้ำอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเหนื่อยเดี๋ยวเหนื่อย เฮ้ย อืม ไม่เห็นนะ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเย็น มีบกเฮ้ย อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านะ เฮ้ย เฮ้ยอย่า โอเคโอเค อ๋อเดินไม่ได้อีก ทำไมเดินไม่ได้เนี่ยโอ้ย อืม เวละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ ย
I alone was given
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเดินในน้ำเลยเดินในน้ำเลยโอ้โหโอ้โห เร็ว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  ไหนไหนในนี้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  โอเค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  ไมโครโฟนไมโครโฟน อยู่ไหนเนี่ย รู้สึกเปิดไมค์มันจะเบาเสียงดนตรีนะ โอ้โหไม่ค่อยตื่นเต้นเลย อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ โอเคขึ้นไปขึ้นไป แบบนึง เว้ยเอ๊ะตรงนี้นี่หว่า เฮ้ยนี่ตรงนี้ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ เฮ้ยมานี่แล้วเว้ย เฮ้ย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  มามามานี่แล้วเว้ย เฮ้ยช้าช้า เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหกระโดดเข้ามาเลย เฮ้ย โอ้โหมันกระโดดเข้ามาเลย คิวคนโดนซ้าย แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บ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  เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย อุ้ย เฮ้ยโรงเรียน แป๊บนึงหิวก่อน มานี่เลย
How the fuck do I get out of here?
จะออกจากที่นี่ยังไง ไม่รู้ไม่รู้ รีบไปกันก่อนดีกว่า เว้ย มา
Music class.
โอ้ห้องเรียนเพลง
I'm sorry I have to do this.
ฉัน ขอโทษที่ฉันต้องทำแบบนี้
You should have loved me.
เธอน่าจะรักฉัน นะเธอน่าจะ
You should have helped me.
ช่วยฉัน และโปรดยกโทษให้ฉัน
Jesus, forgive me. I don't know what to do.
เถอะ ฉันไม่รู้ฉันต้องทำ อะไร
I'm so, so sorry,
ฉันขอโทษมากเจสสิก้า
Jessica. I remember this.
ฉันจำได้นี่ โอเค ไหน อ้าว
There's no picture.
ไม่มีรูปภาพ
Just
ก็แค่เสียง แต่ฉันเห็น
noise, but I saw it.
มันนะฉันรู้ฉันเห็นมันเมื่อกี้
I know I saw it.
เฮ้ยโอ้โห เสียงเสียงหลอนเหมือนกัน โอ้เจสสิก้า อืมเอ้ยเอ้ยอะไรอะไรอะไรเมื่อกี้ มา
Jessica?
เจสสิก้า และหลิน
And Lynn. When we were...
ตอนที่พวกเรา โอ้
Oh,
โอ้พระเจ้า
fuck. I'm back in fourth grade.
นี่มันตอนที่ฉัน กำลังเรียนตอน
And here I thought this couldn't get worse.
ปสี่นี่หว่า อันนี้อันนี้หลินมั้ง อันนี้เจสสิก้า ตรงกลางน่าจะเป็น Blake อะ โอเค ทำไมหลินมันตัวสูงจังเลยเนี่ย อันนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน เออ โอ้โห ระวังระวังระวัง โอ้โหระวังเลย เฮ้ย โอ้ เฮ้ยเฮ้ยใคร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  แน่จริงก็วิ่งเข้ามาดิ หรือจะให้ผมวิ่งใส่อะ เอาไงฮะ เอาไง ไม่รู้ว่ามาพร้อมใส่แล้ว ใส่เลย อุ้ยโอ้ โอ้โหน่ากลัวจังเลยเนี่ยมันมีมันมีมันมีแรงกว่านี้อีกไหมฮะ ฮะ ฮะเนี่ย โอ้โหน่ากลัวจัง เนี่ย โอเควิ่งไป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  ไปได้ ฮ่าฮ่าฮ่า อ้าว ล็อกอีก ขอบคุณครับ โอเคอุ้ยโอ้โหหิมะ โห เออ ไม่เห็นรอยเท้าตัวเองเลยฮะ อือหือ โอ้โหหิมะ แป๊บนึง แบตแบตมีสามก้อนใช่ไหมหรือสี่ มองไม่เห็นอะ น่าจะมีสาม ไม่น่ามีสี่หรอก เฮ้ย เดี๋ยววิ่งไปวิ่งไป เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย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 เอา เออ โอ้ยอะไรเนี่ยฮะ อืมเอาเพ้อเหรอเนี่ย ตัวเองเพ้อ แต่ โอ้ยเออ เออเฮ้ยไม่เอา
You're him, ain't you?
คุณใช่เขาหรือเปล่า
The outsider.
คุณมาจากข้างนอก
Thought they killed you, didn't they?
น็อกฆ่าพวกนายหรือยัง
No.
ยัง ยังครับ
Not yet.
คนดีเหรอเนี่ย
Well, they'll do it if they find you out here.
พวกมันจะฆ่านายแน่ถ้าเกิดพวกมันหาเจอ
Come on.
มาเร็วอ้าว
Who are you?
คนดีคุณคือ ใคร
My name's Ethan.
อี ธานแต่
But I mean, are you one of them?
คุณเป็นพวกมันหรือเปล่า
And which side are you on?
แล้วคุณอยู่ข้างไหน
And why ain't I trying to kill you?
ทำไมผมไม่ฆ่าคุณตั้งแต่แรกล่ะฮะ
I've been
ฉัน ก็ไม่มีเผ่า
unborn.
แหละ
See too much to keep the faith.
ฉันก็อยู่ด้วยความศรัทธาแต่คุณไม่ใช่พวกนั้นนี่
But you're not one of those other ones. The...
เออพวกนอกรีด
the heretics. Didn't say squat when my wife got scarred.
เออ
Had to get cast out.
พอที่ ภรรยาฉันไปแล้วก็โดนในประเทศออก มา
Didn't complain with nah.
ฉันก็ไม่อยากจะอธิบายให้น็อต
Trust himself with my Annalie.
แล้วก็แอนนาดี
And she not but fifteen.
และเธอก็อายุแค่ สิบห้าเอง
I'm sorry.
ขอโทษครับ
When he said my Grandson.
แต่ว่าเขาบอก เรื่องเกี่ยว กับ
Baby he put in her
น้องชายของ ฉัน
was like the Antichrist and had to slit her belly and kill the child.
เด็กทารกที่ เขาดึงออกมา มันไม่ใช่พวกคริสเตียน และพวกเขาก็ ฆ่าเด็ก โอ้ ฆ่าเด็กตัวเอง โอ้ย มึนหัว ดีนะมีคนดีอยู่แถวนี้ โอเค หายไปปกติแล้ว ยังไง
I gave her a chance to run.
ผมให้โอกาสคุณ วิ่ง
Spun them idiots some stories.
ไม่อยากให้พวกมันมา
I've been gifted with talk my whole life.
ผมก็ เลยให้ของขวัญออกไป
You probably noticed.
คุณน่าจะรู้ดีนี่
Jane Doe.
เจนโด
Sorry?
ฮะ
Your daughter. She was eight months pregnant.
ลูกสาวของคุณ
Blonde hair, cut like a boy's.
เธออายุแปดปี
Yeah.
ครับ
Uh, what do you know?
คุณรู้ได้ยังไงอะ
You seen her?
คุณเห็นเธอเหรอ
It's why we came here.
นั่นแหละคือทำไมที่ผมมาเธอโอเคหรือเปล่า
Is she all right? Please,
ได้ โปรด
Mister, just tell me she's okay.
บอก ผมมาเหอะว่าเธอโอเคอยู่ เธอโอเคน่ะ
She's fine.
โอ้
Oh, thank God.
โอ้ขอบคุณพระเจ้า
Oh, thank
คุณพระเจ้า
God. And God bless you.
พระเจ้านำพาคุณ โอเค
Come on,
มา เร็วเข้ามาข้างใน
get you inside.
เฮ้ย เข้ามาแล้ว อุ้ย
Oh, oh, hey, hey there.
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
You really busted your head open, didn't you?
โอ้
I'll be okay.
ผมจะโอเค ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
I...
All right, so head down to the room cellar.
เอาล่ะไปนอนในนั้นนะ
I got a bed down there.
ฉันมีเตียง
You can hide
ซ่อน ได้นะ
till you fix up.
จนกว่าเธอถ่ายดี โอ้ขอบคุณครับ โอ้โหเป็นคนดีจริง
It's all right.
ๆเออ
You just relax here and be safe.
มันโอเคนะ เดี๋ยวฉันจะให้เธอปลอดภัยเอง
You rest up and heal.
นอนหลับพักผ่อนเถอะ
Ethan's gonna treat you right.
โอเคนะเดี๋ยวอีธานจะรักษาให้ โอเคครับขอบคุณครับ โอ้ยหลับฝันดี ไม่ได้หลับมาทั้งคืน โอ้ย ง่วงนอน โอเค save แล้ว แล้วโปรดเบรกอ่ะ บทซ้ำอีกแล้ว ไม่ไม่แปลนะเนี่ย จะบทซ้ำทำไมเนี่ย พูดไปพูดไป ผมแปลไปแล้วอันแรก part แรกเลยอะเข้ามาแล้ว ไม่แปลแล้วเจ็บคอ โอ้ยฮะ
I ain't hiding nothing.
ผมไม่ได้ซ่อนอะไรไว้นะ
Righteousness cannot pass in blood by loins,
มันเข้ามาไม่ได้หรอก
your heart.
แต่ว่าเลือดหัวใจของ เธอ
Can't Papa's gospel.
ผมสารภาพ กับหลวงพ่อน็อตได้นะ
I met him a hundred times. If I knew where the outsider was,
หรือถ้าเกิดคนข้างนอกอยู่ไหน
Help in finding the devil's whore
เขาไม่ต้องการความช่วยเหลือหรอกจนกว่าจะว่าปีศาจไหน
Now,
น็อตได้ถามคำถามกับพวกนอกรีตแล้วเดี๋ยวพระเจ้าจะนำทางให้เขาเอง
I ain't hurt.
เฮ้ยผมไม่ได้ทำแบบ เฮ้ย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  เฮ้ย โหเฮ้ยไอ้นี่นี่หว่า ที่เจอตอนแรกอะ เออ เออ
you sinned when you denied the
นายทำบาปนักกับน้องกับลูกสาวของเธอ
sin since
ตั้งแต่ที่ปฏิเสธเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Talk to now.
ผมขอคุยกับน็อตหน่อย นายรู้ว่าไอ้คนข้างนอกนั่นมันอยู่ที่ไหน เฮ้ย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 
Seed begat the enemy.
เขาเป็นศัตรูของพวกเรานะ
God and the prophet both want his
พระเจ้าและ คำสอน
Just let me talk to Knoth.
blood.
ผมคุยกับน็อตเถอะผมอธิบายได้
I can explain.
God don't hear.
พระเจ้าไม่อยากได้ยินคนที่ตายแล้ว เฮ้ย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 โอ้ โห โอ้โหอยู่นิ่ง
Still.
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Take your penance.
เอาไปเลย
God loves you.
พระเจ้ารักเธอ
God loves you.
พระเจ้ารักแก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โว้ อุ้ย โอ
Get to the devil.
้ ไปหากับพวกปีศาจไป โอ้
I hope you find your daughter.
ผมคิดว่าคุณน่าจะหาลูกสาวคุณได้แล้ว โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และก็ Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ